สรุปข่าวสโมสรแมนยูประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้ขอเสนอ เดลี่เมลเผยสามทีมผู้ดีถอนตัวล่าตัวดีบาลา โดยเดลี่เมลสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและก็สเปอร์ล้มแผนที่จะดึงตัวเปาโลดิบาล่ามาร่วมทีมแล้ว โดยแข้งจูเวนตุสกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ และเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเจ้าตัวนั้นจะย้ายออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัว หลังประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีกับสโมสร โดยที่ผ่านมาสโมสรดังของอังกฤษทั้งสเปอร์ อาร์เซนอล และก็แมนยูล้วนมีข่าวพัวพันนะว่าอยากจะได้ตัวมาร่วมทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้อย่างไรก็ตามนะฮะ ค่าเหนื่อยที่รายงานในว่าเผยสูงถึง สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทำให้สามทีมดังจากทางพรีเมียร์ลีกไม่พร้อมที่จะสู้และก็ถอนตัว และก็ดึงแข้งทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ไปร่วมทัพ ในขณะที่ทางอินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีเป็นอีกสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกันอยู่ แต่คาดกันว่าทีมงูใหญ่จะรอดูความเป็นไปได้อื่นๆก่อนนะ ค่อยคิดถึงเรื่องของดีบาล่ากันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วแมนยูก็ถอนสมอดีบาล่าซะอย่างนั้นต้องดูกันต่อไปก่อนก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าดีบาล่าลดค่าตัว อาจจะมีแนวโน้มกลับมาสนใจดีลนี้อีกครั้งก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ บาร์ซ่ายกเลิกหารือต่อสัญญาเดมเบเล่แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยบาร์เซโลนายกเลิกนัดประชุมตัวแทนอุสมานเดมเบเล่เกี่ยวกับการเจรจาต่อสัญญาตามการรายงานจากทางมุนโดชบอจิโบ โดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับทางอาซูกราน่าในช่วงสิ้นเดือนนี้ โดยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาทางบาร์เซโลนาเองก็พยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่เดมเบเล่ แต่งานนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะ ล่าสุดทางมุนโดเดปอร์ติโบได้เผยนะว่าบาร์เซโลนายกเลิกนัดประชุมร่วมกับตัวแทนแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ตอนแรกที่มีคิวจะหารือกับการต่อสัญญา โดยสื่อสเปนเผยมาว่าทีมดังของลาลิก้าสเปนไม่มีแผนที่จะรั้งนักเตะรายนี้อีกต่อไปแล้ว โดยเจ้าทีมจากสเปนนั้นกำลังวางแผนฤดูกาลใหม่โดยที่ไม่มีเดมเบเล่ในทีม ซึ่งที่ผ่านมานั้นอาซูกาน่าก็มีข่าวกับแนวรุกหลายรายในช่วงหน้าร้อนนี้สำหรับทางเดมเบเล่เองอาจจะเป็นที่ต้องการของชาบีเอร์นันเดส แต่ด้วยสถานการณ์ทางการเงินสโมสรที่ส่งผลกระทบมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ไม่สามารถเสนอสัญญาตามที่นักเตะต้องการได้ในเวลานี้ เป็นว่างานนี้แมนยูได้ยินแบบนี้ก็ลูบปากเบาๆเลย ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไรโด แมสซี่ แข่งค่าตัวแพงที่สุดในเวิลด์ฟุตบอลในครั้งนี้ โดยกันที่ทาง ซี ไอ อี เอส Football Observatory จัดอันดับนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกปัจจุบันไร้เงาของคริสเตียโน โรนัลโด และก็ลีโอเนล เมสซี่ การจัดอันดับนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก หนึ่งร้อย อันดับแรกของปี สองพัน ยี่สิบสอง ไม่มีชื่อของสตาร์ตัวเก๋าทั้งทางโรนัลโดและก็เมสซี่ อันดับหนึ่งเป็นของคิเลียน เอ็มบัปเป้ สตาร์จากทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ตามมาด้วยวินิซิอุส จูเนียร์กองหน้าเรอัลมาดริดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านปอนด์ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ดาวยิงป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สามที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์โดยอันดับสี่เป็นของเปดรีกองกลางบาร์เซโลนาราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ ตามมาด้วยจูดเบลลิงแฮมกองกลางของดอร์ทมุนด์ที่ถูกประเมินราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนด้านแฟรงกี้เดยองกองกลางบาร์เซโลนาที่มีข่าวอย่างหนักกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นอันดับที่เจ็ดที่ เก้าสิบหก ล้านปอนด์ ส่วนหลุยส์ดิอาซพุ่งขึ้นมาที่แปดที่ราคา เก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ด้านเจดอนซันโชตัวรุกปีศาจแดงมาเป็นอันดับที่สิบสามที่ แปดสิบแปด ล้านปอนด์ ขณะที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งเพื่อนร่วมทีมอยู่ที่อันดับที่สิบเจ็ดราคาอยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านปอนด์ขณะที่ทางทางแฮร์รี่เคนนะฮะกองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติอังกฤษอยู่ไกลถึงอันดับที่สามสิบโดยมีมูลค่าอยู่เพียง หกสิบหก ล้านปอนด์ ส่วนผู้รักษาประตูที่อยู่ในอันดับที่สูงที่สุดก็คือจานลุจิ ดอนนารุม่าของทางปารีสแซงต์แชร์แมงในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด มีมูลค่าอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านปอนด์ ดาวิน นูเยสกองหน้าเนื้อหอมของเบนฟิก้าถูกประเมินราคาอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ อยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ดส่วนด้านเควิน เดอบรอยน์กองกลางตัวเก่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อายุมากที่สุดในลิสต์นี้ถูกจัดอันดับที่ เจ็ดสิบหก มูลค่าอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับทางคริสเตียโน โรนัลโดและก็ลิโอเนล เมสซี่ไม่ได้ติดหนึ่งในร้อยอันดับแรกของลิสต์นี้เลยนะ นะนะผมเป็นว่างานนี้เก่าไปใหม่มานะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เรือเรียกสาริกา ห้าสิบ ล้านปอนด์ค่าหัวของอาเก้นะ โดยทางนิวคาสเซิลคิดหนักเมื่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งค่าหัวนาธานอาเก้กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ห้าสิบ ล้านปอนด์จากการเปิดเผยของเทเลกราฟสื่อของอังกฤษ โดยนิวคาสเซิลที่มีเม็ดเงินพร้อมเสริมทัพหลังได้เจ้าของคนใหม่ให้ความสนใจในตัวของอาเก้เพราะว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมเคยร่วมงานกับเจ้าตัวมาแล้วที่บรอนมัธโดยอาเก้นี้ย้ายจากทางบรอนมัธไปร่วมทีมเรือใบสีฟ้าโดยเม็ดเงินกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ แต่ก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้เลย เนื่องจากในทีมมีตัวเลือกเพียบตำแหน่งเซนเตอร์ทั้งทางโรเบน ดิอาส เอเมริก ไลป็อก และก็จอห์นสโตน โดยเทเลกราฟรายงานนะว่านิวคาสเซิลล็อกเป้าอาเก้วัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เป็นตัวเลือกแรกตำแหน่งกองหลัง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าว่าต้องการค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ห้า เหตุผลที่แมนยูควรจะเอาคริสเตียน อีริคเซ่นนะ โดยงานนี้เหตุผลที่แมนยูนะฮะควรจะต้องเอาดาวเตะหัวใจสะออนอย่างทางคริสเตียน อีริคเซ่นวันนี้มาร่วมทีม โดยงานนี้ก็จะมีหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันค่าตัวฟรี โดยงานนี้บอกได้เลยว่าแถมค่าเหนื่อยคงจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนัก เพราะพี่แกอายุ สามสิบ ปีแล้ว ต่อมาอันดับที่สอง ฟอร์มการเล่นอันเปล่งปลั่งจากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยงานนี้เขาคนนี้ลงเล่นทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ยิงไปถึง หนึ่ง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเจ็ด ลงตัวจริง สิบ นัด เบรนท์ฟอร์ดชนะไป เจ็ด นัด ต่อมาข้อที่สาม การจ่ายบอลและการวางบอลแบบได้และก็เสียที่มีความแม่นยำและเฉียบคมดีนักนะ ข้อที่สี่ เครื่องจักรถล่มตะข่ายอย่างคริสเตียโน โรนัลโดต้องการมิดฟิลด์ตัวเปิดบอลแบบนี้ให้กับเขาอย่างแน่นอน และข้อที่ห้า นี่คือขวัญใจของแฟนบอลทั่วโลก แถมยังได้เล่นหลายตำแหน่งในแนวรุกทั้งหน้าต่ำ หน้าซ้าย และหน้าขวาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทดแทนการขาดหายไปของโคนมาต้า และมหาเทพเจสซี่ลินการ์ด อย่างมีประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วฟันธงต้องเอาเขามาร่วมทีมให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หลายสื่อดังโหมบาร์เซโลนาจ้องคว้าตัวอดีตแข้งแมนยูมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหลายสื่อดังในแดนกระทิงดุประโคมข่าวนะว่าบาร์เซโลนาต้องการจะสัญญาคว้าตัวอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างทางอังเคิลดิมาเรียที่หมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าบุญชุ่มบาร์เซโลนาทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปนภายใต้การนำทัพของชาบีเอร์นันเดสผู้จัดการทีมชาวสเปนตกเป็นข่าวว่าต้องการจะเซ็นสัญญาคว้าตัวอังเคิลดิมาเรียไปอีกชาวอาร์เจนตินาที่หมดสัญญากับทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงมหาอำนาจแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งนี้อังเคิลดิมาเรียนั้นย้ายจากทางปีศาจแดงแมนยูไปร่วมทีมเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัวอยู่ที่ สิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงปลายปีเดือนนี้นั่นทำให้ล่าสุดนั้นมีการรายงานจากหลายสื่อในแดนกระทิงรวมถึงมาก้าที่ระบุนะว่ายอดทีมแห่งแคว้นกาตาลุญาหวังที่จะเดินหน้าคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมเพื่อเป็นทางเลือกในการเสริมแนวรุกแต่จะเป็นสัญญาระยะสั้นเท่านั้นซึ่งคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ พลาดไปแล้วเมอร์ฟี่ชี้แมนยูน่าจะเอาเซาเกตคุมทีมมากกว่าเทนฮากนะ โดยทางแดนนี่เมอร์ฟี่ระบุความจริงแกเรตเซาเกตคือตัวเลือกที่เหมาะสมกับตำแหน่งกุนซือของทางแมนยูมากกว่าทางเอริกเทนฮากในตอนนี้เพราะมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของปีศาจแดงในปัจจุบันนี้คือเรื่องของการสร้างความเป็นอันดับหนึ่งอันเดียวกันให้จงได้ไม่ใช่เรื่องของผลงานในสนาม โดยแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตยอดดาวเตะของทางลิเวอร์พูลกล่าวว่าที่จริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเอาแกเรต เซาเกตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่มากกว่าเอริกเทนฮากหลังจากที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานที่น่าผิดหวังในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาตัดสินใจดึงเทนฮากเข้ามาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ด้วยความหวังว่าเขานั้นจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนสมัยคุมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งเทนฮากก็ยังเอาสตีฟแมคคาเรนมาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยของเขากันอีกด้วย โดยงานนี้บอกได้เลยว่าหลังโดนถามว่าถ้าเลือกได้เนี่ยเขาจะเลือกใครทำหน้าที่กับทางแมนยูและนั้นเมอร์ฟี่ก็ตอบว่าแกเรตกับทางสตีฟฮอนแลนด์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนปัจจุบันผมรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีผมคิดว่าพวกเขามาไกลมากเลยนะและก็ทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาทำงานได้อย่างดีกับทางอังกฤษและควบคุมบรรดานักเตะชื่อดังได้อย่างน่าประทับใจแกเรตนั้นพัฒนาตนเองจนกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ชาญฉลาดเป็นอย่างมากไปแล้วถ้าหากมีสตีฟคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็พวกเขาทั้งคู่จะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการคุมทีมใหญ่ๆอย่างแน่นอนสิ่งที่ทางแมนยูต้องการตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของการเล่นในสนามโอเคแล้วว่าพวกเขาจะโดนตัดสินจากผลงานในสนามแต่อะไรที่แมนยูต้องการเป็นอันดับแรกนั่นคือพวกเขาต้องการใครสักคนที่ทำให้ขุมกำลังชุดนี้เข้าขากันได้และพยายามที่จะสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในบรรยากาศที่ดีรวมถึงความกระตือรือร้นที่ยอดเยี่ยมเหมือนที่อังกฤษมีมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ